มันงอกมาจากไหนครับ มันงอกมาจากหัว หรืองอกมาจากอก หรืองอกมาจากท้อง ทุกคนลองช่วยกันดูซิว่าปีกกับขาเนี่ย มันออกมาจากส่วนไหนของแมลง ส่วนอกหรือว่าส่วนหัว หรือว่าส่วนท้อง ส่วนอก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมมาร่วมสนุกกับชีววิทยากับ Bio O-YEAH วันนี้ครับเราเริ่มด้วยคำถามว่าพวกเราเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทไหนครับ
เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมใช่ไหมครับ เราเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังไหมครับ
มีค่ะ
เป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังใช่ไหมแต่สัตว์ส่วนใหญ่ในโลกนี้ส่วนใหญ่เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังครับ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่มีจำนวนเยอะที่สุดในโลกเนี่ยคิดว่าเป็นสัตว์ประเภทไหนครับ
แมลงค่ะ
แมลงวันนี้ผมเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านแมลง มาให้พวกเราได้ซักถาม แล้วก็ทำความรู้จักกับแมลงกันครับ พวกเรายินดีต้อนรับอาจารย์แพตตี้และอาจารย์ลูกเกดครับ มาเลยครับอาจารย์ พาน้องแมลงมาด้วยเลยมา
สวัสดีค่ะ
พวกเราคิดว่าลักษณะสำคัญที่สุดของแมลงคืออะไร มาเลยครับลอนดอน
มีหกขา
มี6ขา
มีปีก
มีปีก อาจารย์แพตตี้ อาจารย์ลูกเกด เป็นพวกที่มี6ขา มีปีก และมีขนาดเล็กแมลงทุกตัวต้องเป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับ
แมลงทุกตัวโดยส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่ามันก็จะมีบางตัวเล็กมากบางตัวก็ใหญ่เท่าฝ่ามือ
ใหญ่ ใหญ่มาก
ใหญ่มากก็มีค่ะ
แมลงมันมีจำนวนเยอะมาก รูปร่างลักษณะของเขาก็แตกต่างกันเยอะมาก แต่แมลงเหล่านี้ครับ มีลักษณะที่ร่วมกันอยู่
เรารู้ไหมคะว่าลักษณะที่มันมีร่วมกันเหมือนกันเนี่ยมีอะไรบ้างใครตอบได้ไหม
กอ
มี
ไหน
บัว
ขาเป็นข้อค่ะ
ก็เบอร์
มีขาเป็นข้อ
มีสามมีขาเป็นข้ออ้าวเกรซนะคะ
ที่ตัวลำตัวแมลงจะมี3ส่วนค่ะ
สามส่วน ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะนอกจากมันจะมีขา6ขาแล้วอะค่ะดังนั้นเราดูหัวดูอกดูท้องมันก็บอกเลยว่าโอ้นี่คือแมลงนะคะแต่เดี๋ยวจะให้อาจารย์พี่เกดบอกว่าแล้วแมลงเนี่ยมันเคลื่อนไหวยังไง
ครับ
เด็กๆคิดว่าแมลงเคลื่อนไหวได้ด้วยอวัยวะอะไรได้บ้างคะ
ปีกค่ะ
บีบอกว่าปีกค่ะถูกต้องค่ะและอะไรอีก
ปีก
ขาครับ
ขา
ใช่มีปีกแล้วก็มีขาเนาะและคิดว่าในส่วนหัวอกท้องเนี่ย ขากับปีกจะอยู่ส่วนไหน
มันงอกมาจากไหนครับ มันงอกมาจากหัวหรืองอกมาจากอก
งอกมาจากส่วนไหน
หรืองอกมาจากท้อง
อกครับ
อก
ค่ะมันเป็นส่วนอกค่ะ
ส่วนอก เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยดีกว่าครับ มี3ส่วนจริงหรือเปล่าเห็นหัวไหม
เห็นไหมคะ
เห็นไหมเห็นหัวนะส่วนต่อไปคือส่วนอะไรครับ
หัว ค่ะ
ตัว
ส่วนตัวหรือส่วนอก
ส่วนตัวเอ๊ะเขาเรียกอะไรครับเขาเรียกส่วนอกใช่ไหมครับส่วนอกส่วนอกในตำแหน่งที่เข็มหมุดจิ้มอยู่พอดีเลยและอีกส่วนหนึ่งคือส่วนอะไร
อก นะ ปักอยู่ ส่วนท้อง
ส่วนท้องใช่ไหม
อันนี้ก็จะเห็นคือบริเวณตรงนี้
เห็นชัดเลย
ชัดเจนเลยใช่ไหมคะตัวนี้
ครับทุกคนลองช่วยกันดูซิว่าปีกกับขาเนี่ยมันออกมาจากส่วนไหนของแมลงส่วนอกหรือว่าส่วนหัวหรือว่าส่วนท้อง ส่วนอก
ส่วนอก
แล้วลักษณะของขาเขาเป็นลักษณะเป็นข้อเป็นปล้องหรือเปล่าครับเป็นข้อชัดเจนใช่ไหมนั่นคือลักษณะร่วมของเขาเลยครับเคยเห็นแมงไหม
เคยเห็น
แยกระหว่างแมลงกับแมงออกไหม
ออกค่ะ
ลักษณะของแมงกับแมลงที่มันแตกต่างกันอย่างชัดเจนคืออะไรครับ
ส่วนขา
ส่วนขายังไงครับ
แมลงมีขา
หกขา
หกขาส่วน แมง
แปดขา
แปดขาถูกต้องค่ะ
แมงอะไรที่เรารู้จักกันอยู่บ้างอะ
แมงมุม
แมงมุม
แมลงที่เราเห็นวันนี้มันมีปีกทุกตัวเลยครับแต่แมลงทุกตัวในโลกนี้ต้องมีปีกหรือเปล่า
ไม่
ไม่เนอะบางตัวอาจจะมีปีกสองคู่อย่างที่เราเห็นบางตัวอาจจะมีปีกแค่คู่เดียวบางตัวอาจจะไม่มีปีกเลยพวกเรานึกถึงแมลงอะไรที่ไม่มีปีกบ้างอะครับต้าครับ มดเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยที่เราเห็นทั่วไปมดส่วนใหญ่ก็จะไม่มีปีกแต่ก็อาจจะมีมดบางตัวที่
มีปีก
มีปีกอยู่ด้วยเหมือนกันวันนี้เราได้สัมผัสแมลงอย่างใกล้ชิดแมลงประกอบด้วย3ส่วนสำคัญได้แก่1หัว2และ เยี่ยมมากแมลงบางชนิดมีปีกบางชนิดไม่มีปีกแต่แมลงจะต้องมีขาและขามีกี่คู่นะครับ3คู่เยี่ยมมากวันนี้ครับต้องขอบคุณอาจารย์แพตตี้และอาจารย์ลูกเกดเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มาให้ความรู้กับน้องครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วกลับมาพบกับความรู้สนุกๆกับชีววิทยาได้ใหม่ในครั้งต่อไปของ Bio O Yeah วันนี้สวัสดีครับ